สวัสดีครับผมจากช่องบ่าวใต้นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาเข้าป่ามาดู รอยสัตว์ป่านะครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการดัก กระจงหรือว่ากวาง หรือฟานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกับดักนะครับว่าดักยังไงนะครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็นหมายของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยไก่เขี่ยนะครับที่เห็นในป่าเนี่ย นี่ครับ รอยไก่เขี่ยนะครับ นี่เป็นทางเดินของของสัตว์เลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ครับ เป็นป่าเลยนะครับ นี่เป็นทางที่เขาเดินนะครับ แต่ว่าไม่ได้เดินประจำนะทางนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมจะพาดูนะครับขี้ของมันนะครับ นี่ครับ ผมก็สงสัยมานานครับว่าเป็นขี้อะไรนะครับผม นี่ครับ เต็มเลยนะครับ ขนาดขี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะผม เนี่ยครับ นี่จะเป็นทางที่มันเดินนะครับผมนี่ครับ มันจะเป็นช่องนะครับเดินเดินเดินไปนะครับ มันจะขี้เป็นกองเป็นกองครับตามรายทางนะครับนี่ครับ อันนี้คือกองหนึ่งครับนี่ขี้นานนะครับ นี่ครับ มาอีกสักพักก็เจอขี้นะครับ นี่ครับ เป็นขี้สัตว์ป่าครับแต่ไม่รู้ว่าขี้ของเก้งหรือว่า กวางหรือว่าฟานครับก็ ถ้าสมาชิกท่านไหนรู้ก็บอกผมหน่อยครับว่าเป็นขี้ของสัตว์ตัวไหนครับ นี่ครับ นี่คือขี้ของมันครับ ขี้นี่นานนะครับผมขนาดก้อนนี้ครับเท่า นิ้วชี้ผมนะครับนี่ครับ ขี้มันกองนะครับ นี่คือทางที่มันเดินนะครับนี่ครับ มันเดินตามทางนี้นี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับทางที่มันเดินนะ คือตามลายทางจะมีขี้มันหมดเลยครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น อีกกองหนึ่งนะครับแต่ว่านานแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าสัตว์ชนิดไหนนะครับ นี่ครับขี้เยอะมากครับ นี่ครับขี้เต็มเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกับดักผมนะครับ ที่ผมได้มาดักไว้นะครับ วิธีการดักนะครับผม นี่ครับผมก็จะพามาดูวิธีการดัก เก้งกวางหรือว่าฟานนะครับ นี่เป็นทางที่มันเดินมานะครับ นี่นี่ครับ นี่คือหลุมที่ผมดักนะครับนี่ครับ คือมองเผินๆอาจจะไม่รู้นะครับว่าเป็นกับดักนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่จะเป็นทางที่มันเดินมานะครับเห็นไหมครับ มันจะเดินมาตรงนี้ นี่ครับ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่า เวลาสัตว์ป่าเดินมามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับสัตว์ป่าจะเดินมาจากข้างหลังผมนะครับ นี่ครับอันนี้สมมุติว่าเป็นเท้าสัตว์นะครับผม นี่ครับเดินมาเดินมาอย่างนี้ครับ เทคนิคสำคัญในการดัก กับดักชนิดนี้ครับก็คือ ขอนไม้ครับ เทคนิคสำคัญเลยครับสัตว์ป่าจะไม่เดิน จะไม่เดินเหยียบขอนไม้นะครับผม สัญชาตญาณของสัตว์ป่าครับ มันจะไม่เดินมาแล้วมาเหยียบขอนไม้ครับมันจะไม่เดินนะครับ มันเดินมามันจะเดินข้าม แล้วมาเหยียบ ตรงนี้ครับผม ซึ่งเป็นกับดักของเรานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า ยังไงนะครับ นี่ครับพอมันเดินมาอย่างนี้ครับ มันจะเดินข้ามขอนไม้ครับมันก็เดินเข้ามานี่ครับ ตกไปอย่างนี้ครับ พอตกไปอย่างนี้ครับ มันตกใจนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกับดักที่ผมได้ทำมาครับมันตกใจนะครับ มันก็จะเอาขาขึ้นอย่างนี้ครับ นี่ครับแล้วก็กระโจนไปข้างหน้าครับ สลิงที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับก็จะ ติดขาไปอย่างนี้ครับนี่ครับ ติดขาอย่างนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมันหลุดนะครับมันจะติดขานะครับถ้าเป็นสัตว์ก็จะติดขาเลยครับ นี่ครับ ติดขาไปอย่างนี้นะผม ติดขาไปเลยนะครับ ไม่เหลือครับถ้าเป็นเก้งเป็นกวางหรือว่าหมูป่านะครับวิธีการนี้ก็ เคยมีคนทำคลิปแล้วได้ตัวนะครับแต่นี่จะผม จะมาสาธิตวิธีการทำให้ดูนะครับ นี่ครับวิธีการนะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ นี่ครับเราขุดหลุมประมาณนี้ครับผม ประมาณฝ่ามือหนึ่งครับเท่ากับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาครับก็คือนี่ครับ นี่ก็จะเป็น พวกแกลลอน น้ำมันนะครับผม เราเอาแกลลอนน้ำมันมาแล้วก็ ทำการผ่าซีกนะครับ ใช้มีดนะครับผ่า เนี่ยผ่าอย่างนี้ครับ แต่ว่าผมผ่าไม่สวยนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับ ผ่าให้มันเป็น ให้มันเหยียบแล้วอย่างนี้ครับให้มันตกไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ วิธีการดักนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เราก็ขุดหลุมประมาณนี้ครับฝ่ามือหนึ่งครับความลึกก็ อ่า ไม่ต้องลึกมากครับพอพอให้มันเหยียบไปแล้วตกได้นะครับ พอขุดได้อย่างนี้นะครับ ก็ทำการ เอาฝาตัวนี้ครับ ที่เราเตรียมมานะครับวางไว้บนนะครับ นี่ครับวางไว้บนอย่างนี้นะครับ พอวางเสร็จปุ๊บเราก็ สลิงที่เราเตรียมมานะครับ อันนี้เป็นเบอร์ไหนผมไม่รู้นะครับนี่จะเป็นสลิงแล้วก็ ตัวนี้เป็นที่ล็อกสลิงนะครับ ก็ขันแน่นๆนะครับแล้วผม กลัวมันหลุดนะครับก็เลย ใช้ลวดมัดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ นี่ประมาณนี้ครับวิธีการของเรา แล้ว เราก็จะเอาสลิงนี่ครับวางไว้บนนี้นะครับ นี่ครับวางไว้กับแผ่นนี้ครับฝ่ามือหนึ่งครับ วางไว้นี้ครับผม นี่ครับวางไว้ให้เต็มแผ่นเลยครับ วิธีการของเรานะครับ นี่ครับวางไว้เต็มแผ่นนี้เสร็จนะครับปุ๊บ แล้วก็ทำการเอาใบไม้ที่อยู่รอบๆนะครับ มาปกเพื่อกบ อ่านะครับ เพื่อมากบอ่า กับดักเรานะครับ นี่ครับมากบเลยนะครับ กบให้สนิทเลยนะครับอย่าให้มันเห็น ว่าเป็นกับดักอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ผมจะหาใบไม้มากบอย่างนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับมากบพอประมาณครับผม ให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุดครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการมัดใส่ต้นไม้ครับ เราจะหาต้นไม้ต้นขนาดที่ว่าพอดีนะครับผม ขนาดที่ว่าติดสัตว์แล้วไม่หลุดนะครับ แล้วก็จะทำการกบสลิงไว้ทีนะครับสลิงที่มันโผล่มานะผม เนี่ยผมก็จะเอาใบไม้ปกสลิงไว้อย่างนี้นะครับ ปกให้หมดเลยครับ ห้ามให้สัตว์ป่าเห็นนะครับผมว่ามีสลิงตรงนี้นะครับ นี่ครับปกไว้อย่างนี้นะครับ ปกไว้เลยนะครับผม ปกสลิงไว้ครับนี่ครับ ทำให้เนียนเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ พอสัตว์ป่ามันเดินมานะครับ มันมาเจอขอนไม้เนี่ยครับ มันเดินมาเจอขอนไม้ปุ๊บ สัญชาตญาณของมันครับ มันจะไม่เหยียบขอนไม้ครับผมมันจะเดินก้าว ข้ามไปเหยียบกับดักที่เราใส่ไว้นะครับปุ๊บพอเหยียบลงไปนะครับ มันก็จะติดมันก็จะตกใจนะมันก็จะกระโดดแปลงหน้านะครับ ก็ทำให้สลิงที่เราวางไว้ข้างบนแผ่นไม้เนี่ยครับแผ่นแกลลอนเนี่ยครับก็ติดขามันครับ เออแล้วอีกอย่างนะครับวิธีการนะครับก็คือ เนี่ยผมให้ดูนะครับ วิธีการนะครับนี่ครับ ผมก็จะเอากิ่งไม้เล็กๆนี่ครับแซมไว้ข้างนะครับ แต่ไม่แซมหนานะครับหลักการของผมนะครับผมจะไม่ปิดหนานะครับ เพื่อที่ว่า เวลาสัตว์ป่ามันเดินมาเนี่ยครับ มันจะเดินเข้าช่องนี้ครับเดินไปช่องนี้ครับผ่านช่องนี้ไปนะครับ แล้วพอมันเดินไปเจอขอนไม้ มันก็จะก้าวข้ามขอนไม้ไปเหยียบกับดักของเรานะครับ พอมันติดมันก็จะพันอยู่เงี้ยพันรอบๆต้นไม้นะครับ นี่ครับนี่ครับนี่จะเป็นทางของมันครับเห็นไหมครับ ไม่รู้สัตว์ตัวไหนนะครับแต่ว่าขี้มันตามรายทางเต็มเลยนะครับผม นี่ครับวิธีการดักของเรานะครับ วิธีการง่ายๆครับที่ผม ดูมาจาก YouTube แล้วก็มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการ ดักไม่ว่าจะเป็นหมูป่าเก้งกวาง ได้หมดนะครับ นี่ครับหมายของเรานะครับมันจะเดินข้ามมาฝั่งนี้ครับ นี่จะเป็นต้นมะกอกนะครับฝั่งนู้นนะครับนี่ครับตรงปลายมีดผมนะครับ ต้นมะกอกนะครับ ไม่รู้ว่าสัตว์ชนิดไหนนะครับ มันเข้ามากินมะกอกนะครับผมมันจะมีต้นหนึ่งตรงนี้ครับนี่ครับ เนี่ย ข้างหน้า ได้ยินเสียงกระรอกไหมครับ สัตว์ชุกชุมครับตรงนี้ครับนี่ครับเสียงกระรอกร้องอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ครับหมายของเรานะครับประมาณนี้นะผม ก็ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าสายล่าคนไหนชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามก็พันกว่าคนนะครับ ก็อยากให้มีผู้ติดตามหลักหมื่นนะครับผม ผมจะได้ขยันลงคลิปทุกวันนะครับผมวิธีการล่าสัตว์ต่างๆครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการดักนะครับ ยังมีกับดักอีกหลายวิธีนะครับที่ผม สามารถถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าดักยังไงนะผม นี่ก็จะเป็นอีกแค่ ตัวอย่างในการดักพวกหมูป่าพวกเก้งพวกกวางนะครับ นี่ครับปิดไว้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขี้มันนะครับ นี่ครับผมดักเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปิดปิดทางไว้ครับ ตามรายทางเราจะปิดไว้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับตรงนี้ก็เป็นขี้ของมันนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าสัตว์ชนิดไหนนะครับนี่ครับมันจะเดินตามทางนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ก็ขี้นะครับนี่ครับขี้ใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ขี้มันเต็มเลยนะครับ มันจะเดินตามทางนี้ครับ นี่ครับทางที่มันเดินนะผม นี่ครับทาง นี่ครับอีกกองหนึ่งที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่ครับ สัตว์ชนิดไหนก็ไม่รู้นะผม นี่ครับอีกกองหนึ่งครับ เต็มเลยนะครับผม นี่ครับป่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับหมายที่ผมมาดักนะครับ นี่ก็จะเป็นแค่วิธีการดักเฉยๆนะครับผม นี่ครับหมายเป็นป่านะครับผม ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนรู้ว่าเป็นขี้ของอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผม เพราะว่าผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นขี้ของสัตว์ชนิดไหนนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันเลยนะครับ ขี้นี้น่าจะหลายวันแล้วผมว่ามันแห้งนะครับ ขี้ใหม่ๆก็มีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ ทั้งขี้ทั้งรอยที่มันนอนนะครับผม นี่ครับขี้ของสัตว์ชนิดไหนก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับผม ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดไหนกันแน่นะครับ เอฟ ซี บางท่านบอกว่าเป็นเก้ง บางท่านบอกว่าเป็นเลียงผา บางท่านบอกว่าเป็น อ่า กวางนะครับผม ก็ สายล่าท่านไหนพอจะทราบก็คอมเมนต์มานะครับผมว่าเป็น สัตว์ที่ไหนนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม นี่ครับหมายของเรานะครับ